วัดพระธาตุหริภุญชัยวรวิหารนะครับ ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ในวันนี้ก็ได้มาร่วม ตานสลากภัตย้อม กับหนึ่งเดียวในโลก ก็ที่วัด พระธาตุหรือว่าวัดพระธาตุหริภุญชัย วรวิหารครับตอน ก็นี่ก็ หน้าวัด พระธาตุหริภุญชัยวรวิหารนะที่ท่านเห็นขณะนี้ ตอนนี้ก็คณะศรัทธาก็ได้นำกันสลาก เข้าไปในวัดเนาะ ก็จะได้ ทาน ในบ่ายๆของวันนี้นะครับ ครับตอนนี้เรามาชมบรรยากาศ ในวัด หริภุญชัยหรือว่าวัดพระธาตุนะครับ อันนี้เป็นกันของ สลากของวัดดอยติ นะครับ นี่เป็นการของวัดดอยติ เพิ่นก็จะทำกันยิ่งใหญ่ที่สุดเลย ของการต้านสลากย้อมของวัด พระธาตุเนาะ ผมเอิ้นว่าวัดพระธาตุหรือวัดพระธาตุหริภุญชัยนะของจังหวัดลำพูนครับเดินไปปูนปอครับเดินไปแต่ละตีละตีนะครับผม ครับวันนี้ก็เป็นซุ้มของคณะกรรมการ เจ้ากรรมนายเวรเนาะ นี่เป็นนั้นนี่คือทางภาคเหนือเขาเรียกว่าไซเนาะ อันนี้คือจำหรือว่า ยอ โอ้โหนี่คือหน่อไม้นะครับ นี่ก็เป็นอุทิศไปให้เจ้ากรรมนายเวร ของเปิ้นเนาะ นี่คือหน่อไม้นะครับใหญ่มากเลย อันนี้ก็ สูงเร็วเลยนะครับอันนี้ประมาณเกือบจะ20 เมตรแล้วเนี่ยสูงนะครับ ครับอันนี้แต่ละกัน กับแต่ละกันก็จะมี เจ้าภาพอยู่ครับนี่คือของโรงเรียนเทศบาลประตูลี่นะครับ นี่ก็ต้นก็ใหญ่ เนี่ย
เก้าวิหารหลวงที่
ลานที่นี่ก็เป็นของ ชมรมอสม ของเทศบาลเมืองลำพูนเนาะ นี่สองต้นนี่ก็จะอยู่ ติดๆกันเลย ครับ เพราะว่าวัด ก็เป็นวัดใหญ่นะครับ วัดหลวง แต่ว่าถ้ามีงานครับก็คือว่าสถานที่ก็คับแคบไปได้ที่สุดเลยนะครับ ครับนี่ก็คือ ชมรมลูกหลานเจ้าแม่ จามเทวีนะ อันนี้ก็ของโรงเรียน เทศบาล สันป่ายางเนาะอันนี้คือโรงเรียนสันป่ายาง เทศบาลสันป่ายาง แล้วก็เทศบาลเมืองลำพูนนะครับ
ฉลองพระดานาบุญของเจ้าภาพเจ้าสถานที่รับเป็นเจ้าภาพขันเข้าในวันนี้นะครับ
นี่คือก๋วยสลาก
เกิดประวัติมาไหวนะครับเพราะว่าสถานาบุญของบรรดาท่านทั้งหลายที่ได้ร่วมกันเป็นสถานเจ้าภาพในการ การขันเข้านะครับ จะได้ไป พึ่งไปเติมบุญราศีของเจ้าภาพเพิ่มเติม
อันนี้ก็คือการเข้าสลากย่อมเนาะ
พระเจ้าพระสงฆ์
นี่แต่ละต้นแต่ละนี่ก็จะมีเจ้าภาพหมดละ
องค์สามเณรที่ธรรมศาลาและก่อนที่โรงเรียนเมธีวุฒิกรวัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่สตาเฮา ที่มีเจ้าของ ก๋วยสลากนะครับบัดนี้ลืมเด้อก๋วยสลากเอามา สุดเลยเด้อบรรดาท่านทั้งหลายพ่อแม่พี่น้องก็ได้สถานที่กำลังมานะครับ เอาเส้นสลากมาให้มาหอมเอาสลากมาสู่บนวิหารเตยนะครับ นิมนต์พระสงฆ์องค์สามเณรทุกรูปท่านพระคุณเจ้าตนบุญตนเมตตา คุณลูกนะครับนิมนต์ที่ธรรมศาลา นะครับมา ต่อยอดบุญนะครับบรรดาคณะสัตยาเรานะครับที่เป็นศรัทธาเจ้าภาพในการที่จะ เป็นเจ้าภาพขันเข้านะครับ อนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพขันเข้านางบุญมี
กับสลากย่อมต้นนี้ก็ของสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนเมธีนะปัจจุบันนะ
สาธุเจ้ากรรมนายเวรปาริชาติจักรพงศ์พญาไทยภาคีพัฒนาราชิต นะครับตามด้วยนายพรศักดิ์ศรีชัย
นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับเป็นสลากย่อม
ก็ยังมีนาย
ของพระภิกษุสามเณร นะครับพระภิกษุสามเณรคณะ เชียงยันนะครับร่วมกับสมาคมศิษย์เก่า เมธีวุฒิกร สร้างถวายหื้อกับหลวงพ่อพระครูสุเมธมังคลาจารย์ หรือพ่อสำลี อมรปัญญาโย อมรปัญโญนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับ เปิ้นก็จะอุทิศไปหื้อแต่ละศาลแต่ละคนนะครับ
พี่น้องวงศาอาวอาพี่น้อง นางสาวรัตนาภรณ์ ทองตัดสกุล ตานหื้อป้อปันปัญญา รัตนาภรณ์ ตานหื้อป้อจันทร์ สายแก้ว จอมชนะ
นะ เป็นสลากย้อมทั้งนั้นเลยนะครับ
นะครับ
เนี่ยก็เป็นสลากย้อมทั้งนั้นเลย
แล้วก็
ในแต่ละกัณฑ์ก็มีเจ้าภาพนะครับ โรงแรมอีซี่โฮเทลนะ ตลาดลำพูนจตุจักรนะครับผม
ตานไว้ไปหน้า ตานหื้อกับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว นางสาวปัทมี ปัทภี เป๊ะปันนะครับ ตานหื้อป้อปันปัน แม่ป้อง เป๊ะปัน 100 บาท ป้อแก้ว อินแก้ว อุตรธานีนะครับ ตานหื้อป้อศรี 100 บาท สุภกิจ ปรธรรม
<laughs> สีสันสวยงามทั้งนั้นเลยนะ นะครับ ทำกั๋นยิ่งใหญ่ครับ สมกับเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับ สลากภัต
นายพายุพัฒน์นะครับ
วัดพระธาตุ
พ่อบุญมี แม่บัวทอง
หรือวัดพระธาตุหริภุญชัย
นะครับ ทิติพันธ์ มาสามครั้งจากครอบครัวตานหื้อพ่อแม่พี่น้อง ญาติวงศา วรันทร
แล้วอีกสักครู่หรือว่าอีกสักบ่ายๆ นะ ก็จะมีการถวายนะครับ ถวายทั้งหมดเลยนะครับ ถวายกัณฑ์สลากย้อมนี่นะครับ ตี้เห็นๆ อยู่นี่แหละ
ที่จะมาลำเลียงไปยังตามพ่อเมืองแม่ดานะครับ นอกจากนั้นนางสาวนารี นางสุภารงค์ นอกจากนั้น นางนันทวรรณ
ครับ ตอนนี้ไปแล้วเฮาก็จะเดินเข้าไปที่ในบริเวณ
นายสมยศ
วัดพระธาตุหริภุญชัยเนาะ
ตามชื่อคุณพ่อออน ทิพิสัย
นะครับ ทางในวัดนี้ก็จะมีต้นสลาก
แม่ทองจันทร์นะครับ ที่โลก นายประเสริฐ เกียรติตาที่พ่อสุวรรณ วีรพัฒน์ สามน้อย กองตามไปหา นางสาวจินตา
อันนี้ก็ของคณะศรัทธาวัดบ้านลุกนะ นะ
เด็กชายธนกิจ เยี่ยมเจริญ ตามหมายการสุภาพโสภณา ครับ ชื่ออ่านยากนิดหน่อย ขออภัย ดวงใจ ใบเลียงนะครับ ตามที่รู้มาใบเลียง สมคิด ใบเลียง ตามที่แม่น้อย แม่น้อย แซ่แหง ดวงใจ ตามที่
นะครับ แต่ละต้นก็จะเป็นวัด นี่วัดบ้านป่าขามเนาะ วัดป่าขามเนาะ ต้นนี้ก็สูงเร็วเหมือนกันนะครับ
นะครับ ขอพลังบุญทุกท่านตั้งใจได้นะครับ การกู้ทุกคน
อันนี้วัดชัยชนะวงศ์สนุก วังสนุกนะครับ อย่าปงสนุก วังสนุกนะครับ เป็นเจ้าภาพต้นนี้นะครับ อันนี้ก็คือกั๋นเล็กกั๋นน้อยนะ ของคณะศรัทธา ตี้มันมาร่วมกั๋นในงาน
ครอบครัว เข้าลูกหลานมาหาสู่วินทอง เจ้าคนสีบัวผันพัฒนาหาดี จันทรานายทักษิณนางวราพร วงเมือง ครอบครัว 100 บาทนะครับ อนุโมทนาสาธุ สาธุ ให้เรามีการพยายามให้นะครับ ก็ทางสาธุชนทั้งหลาย ครับ
มีทั้งหมดเลยนะครับผม อยู่ในรอบพระวิหารนะ ข้างในวัดนี่มีทุกที่เลยนะครับ แต่ละต้นละต้นสูงใหญ่ <laughs> สูงใหญ่นะครับ แต่ละที่ละที่ก็จะมีคณะศรัทธาหมดเลย ครับ โอ้ นี่ก็ใหญ่อลังการครับ
ไปต้องมีน้ำอกน้ำใจ ปันคนใบ้คนนาหน่อย ป้อนา ป้อน้อยได้กิ๋นหวังน้ำน้อย
คนนี้คนงาม มาต้องอันงาม
ขอหื้อเถิงสมบัติมีประมาณใหญ่กว้าง เมื่อเอากิ๋นตานบอกมือขานว่ากิ๋นแน่แจกไปว่าเถิงอกอิ่มใจ๋ว่า
นี่ก็เป๋นก๋วยสลากนะครับ ของวัดห้วยฮางนะครับ นี่คือวัดห้วยฮาง แล้วมันก็มีก๋านแจกข้าวสาร แจกโรงทานด้วยนะครับผม หมดแล้ว ก็มาด้านทางทิศเหนือดูเนาะ ก็มีต้นสลากเหมือนกั๋นหมดแล้วนะ ต้นสลากสูงนะ เนี่ย สูงจะ 30 เมตรอะ แต่ละต้นแต่ละต้นนะ ก็มีเจ้าภาพ อันนี้ก็อย่างต้นนี้ก็เป๋นมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะ ตี้เป๋นเจ้าภาพ อันนี้ นี่ครับ นี่แต่ละกั๋นแต่ละกั๋นก็ยิ่งใหญ่ นี่ด้านทิศเหนือนะ ตี้เฮาดูตะกี้นะ ด้านทิศใต้นี่เป๋นด้านทิศเหนือละ
นางอุดมพร จันตาเขียว อุทิศบุญกับป้ออุ๊ยน้อย แม่อุ๊ยตา มูลสุข นางอุดมพร อุทิศบุญกับนายสมศักดิ์ บริการรัตน์ ป้ออินปัน ไทยเครือ และป้อเพ็ง แม่ทิพย์ ไทยเครือ อุทิศบุญกับป้อวิชา
นะครับ วันส่วนมากถ้าวันสลากภัตนี่ ฝนฟ้าก็จะบ่ค่อยอำนวยแต่เฮอเนาะ นะครับ นี่วัดหนองเรือเนาะ เป๋นเจ้าภาพอยู่ แต่ละต้นสูงๆ ใหญ่ๆ นี่ก็มีเจ้าภาพหมดแล้ว นี่เขาเรียกว่าสลากย้อมหนึ่งเดียวในโลกของในจังหวัดลำพูน
ยุคเศรษฐกิจปัจจุบันก็อาจจะอัตคัด แต่ว่าก๋านบุญสุนตาน
ก็คนก็มามากหน้าหลายต๋านะ
ยิ่งใหญ่แต๊ๆ
คณะจิตศรัทธา
เป๋นแบบอย่าง
ของจังหวัดลำพูน จังหวัดใกล้เคียงนะ ลำพูน ลำปาง
น้อมนำ
เจียงใหม่ เจียงฮายนะ
ครูบาเจ้าศรีวิชัย
มาทุกตี้เลยครับ
ต๋ามฮอยครูบาเจ้า
พิษณุโลก แป้ น่าน
ต๋ามเนื้อ
ก็มาในงานนี้นะครับ เป๋นงานตี้ยิ่งใหญ่
นะครับ วันนี้
อลังการ
เฮาได้มา
สมกับเป๋นหนึ่งเดียวในโลก
ข้าวละ 50 บาท
งานสลากภัต วัดหริภุญชัย อันนี้ก็ฝนฟ้าก็ครึ้มๆ มาแล้วนะ <laughs> ฝนฟ้าก็เริ่มครึ้มๆ มาแล้ว ครับ นี่ก็พระธาตุหริภุญชัยเนาะ พระธาตุตี้เก่าแก่องค์นึ่ง
ที่ได้จัดเอาไว้นะครับ ต๋ามความเหมาะสมดีงามสำหรับครูบามหาเถระนะครับ ขึ้นมาตางบน ที่เจ้า ธาตุลูกวัดก็ดี
ก่อนตี้เฮาจะไปกราบพระในวิหารนะครับ ครับ ก็ได้มีโอกาสเข้ามากราบพระพุทธรูปเนาะ ตี้ในวัดหริภุญชัย หรือวัดพระธาตุ วัดหลวงแห่งนี้ในจังหวัดลำพูน เป๋นวันตานก๋วยข้าวสลาก วันนี้ก็ได้มีโอกาสมากราบไหว้ ครับ นี่ก็เป๋นโรงทานนะครับผม นะ เปิ้นก็มีก๋านโรงทานกั๋นนะ วันนี้เปิ้นมีงานสลากภัตตี้ใหญ่ตี้สุดเนาะ สลากภัตสี แล้วก็วันนี้เปิ้นมีโรงทานเนาะ แม่หยังครับผม นะครับ นี่เปิ้นก็ทำโรงทานนะครับ ดูสิกา มีกาแฟอย่างกะหลายอย่างนะครับ เปิ้นมีโรงทานพร้อมกับมากั๋นสลากกั๋น เนี่ย ตี้อย่างตี้หันเนี่ยนะครับผม ครับ ก็คือ นี่ก็เรียกว่ากั๋นสลากหรือว่าก๋วยสลากนะ อันนี้ก็แต่ละอย่างก็จะทำประเพณีคล้ายๆ เหมือนๆ กั๋นในภาคเหนือนะครับ เนี่ยก็มีทั้งของเซ่นไหว้นะ ก็มีข้าวหนม ข้าวเหนียว ทุกอย่างเลยนะ ตี้จะได้อุทิศบุญกุศลไปหื้อผู้ตี้ล่วงลับไปแล้ว หรือว่าญาติโกโหติกานะครับ นี่ครับ
รถฟอร์ดนะครับ ข ไข่ ท ทหาร
แต่มันก็มีความหมายเดียวกั๋น
เชียงใหม่นะครับ
ก็มีความหมายเดียวกั๋นกับตี้อัน
เลยนะครับ
ต้นใหญ่ๆ นี่นะครับ ต้นใหญ่ๆ เนี่ยมีความหมายเหมือนกั๋น
โรงเรียนเมธี ข ไข่ ห หีบนะครับ
ผลหมากรากไม้ แล้วก็จัดสีสันสวยงามนะครับ
ขอไปย้ายรถกันนะครับเด้อ
อันนี้ก็กล้วยร้อยหวี
ความสะดวกให้กับศรัทธาประชาชนนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ นี่ก็กล้วยร้อยหวี มีกล้วยธรรมดา มีแตงโม มีแคนตาลูป มีฟักทอง ฟักหม่น เนี่ยเปิ้นจะมีเป๋นคณะศรัทธา เป๋นวัดๆ ไปเนาะ
เจ้า อันนี้วัดอุโมงค์เจ้า
เรียกวัดอุโมงค์นะ วัดอุโมงค์นี่มันเจียงใหม่ยังไง
เออ อุโมงค์ อุโมงค์แดนเมืองค่ะ
อ๋อ อุโมงค์แดนเมือง อ๋อ
อุโมงค์แต๊นะ ตังลุ่มเป๋นอุโมงค์เน่อ
<laughs> เดี๋ยวว่างๆ จะไป
ตุ๊หลวงจื้อหยังก่อ
เออ
ตุ๊แม็ก ตุ๊โอกะ
เป๋นเจ้าอาวาสกะ
พระครูโอ
พระครูโอ โอเคครับ ขอบคุณครับ ครับ ขณะนี้ก็ได้เวลาตี้อ่านเส้นแล้วนะครับ นี่ก็เรียกว่าเส้นสลาก ต๋อนนี้พระภิกษุสามเณร พระภิกษุสงฆ์หรือว่าฆราวาสก็จะดู อาจจะจ้วยกั๋นดูเส้นสลาก ว่าของใผตกอยู่ตี้ใผตี้ใผนะครับผม ต๋อนนี้ก็ก่ำลังวุ่นวายกั๋นอยู่เนาะ <laughs> นะครับ ต๋อนนี้มาดูกั๋นอ่านเส้นสลากภัตของวัดพระธาตุนะ ครับ ต๋อนนี้ก็เป๋นไฮไลท์นะ ไฮไลท์ตี้ว่าก๋านตี้อ่านเส้นสลากนะครับ ขณะนี้เณรก็ถือเส้นนะ หรือว่าถือรายจื้อนะ รายจื้อของผู้ตี้จะตาน สำหรับพระเฮอผู้ตี้ล่วงลับไปแล้วนะครับ ต๋อนนี้ก็ถือเส้นกั๋นเนี่ยนะครับผม ครับ นี่เขาเรียกว่าอ่านเส้นสลากนะครับผม อ่านเส้นสลากภัต
ชัยมงคลวังมุยนะเจ้า
นี่ก็ตะโกนกันโวกเวกโวกเวกนะ <laughs> หารายจื่อแต่ละคนแต่ละ วัด นะ
จงปกปักรักษาคุณแม่หมูแดง คุณอรพิน คุณสิริ
นี่ก็เรียกวิธี อ่านเส้นเป็นขั้นตอนสุดท้าย หรือว่าไฮไลท์สุดท้าย การจัดงานสลากภัต
ถ้าหล่นก็คืออันนี้ของ
อ่า
ธาตุค่ะ วัดพระธาตุหริภุญชัยนะคะ วัดธาตุ วัดเจ้า
วัดพระธาตุหริภุญชัย
ไม่เห็นเลย
นางสาวนิพา ยันดี ตานหื้อตาบรรจง ยายสายแก้ว สุวรรณ เต้นหน้าหอน้ำที่ไหน ถ้าจะได้เอาผู้การบริหารของคนบ้านนี้ เทพนี้
วัดดอยปี
พระเจ้าพระสงฆ์รูปใดได้ของเทศบาลตำบลลี้ เทศบาลตำบลลี้นะครับ พระเจ้าพระสงฆ์รูปใดได้เส้นของเทศบาลตำบลลี้ ขึ้นมาในวิหารหลวงเลย
นี่นะครับ แต่ละอย่างก็จะตานหลายๆอย่างนะครับ นี่ก็ตานตี้นั่งตี้นอนไปหื้อกับผู้ล่วงลับไปแล้วเนาะ เพื่อว่าเปิ้นจะได้ใจ๊นะครับ
เจ็ดเครือข่ายตรงนี้นะเจ้า เจ็ด
นายสุรพงษ์ บุญมี นางแม่คำมูล กองมณี ผู้บริหารพนักงานเทศบาล
ครับ วันนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของตานสลากภัตวัดหริภุญชัย จังหวัดลำพูนนะครับ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นดี โชคดี เราฝนบ่ตกนะ แล้วก็มากั๋นเยอะในหมู่บ้าน ในแต่ละอำเภอของในจังหวัดลำพูนก็ได้มาร่วมงานกั๋นวันนี้นะครับ ก็เป๋นตี้สนุกสนานกั๋นนะครับ เป๋นงานตี้ใหญ่นะครับ ผมบ่เกยหันเลยงานใหญ่ เป๋นงานสลากย้อมใหญ่ตี้สุดในโลกนะครับ ใหญ่ตี้สุดในโลกเลยนะ ตอนนี้ก็ต๋ามในลานวัดหรือนอกวัดนี่ก่ำลังอ่านเส้นกั๋นอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เป๋นตี้วุ่นวายกั๋นนะครับ สำหรับเทวาพระแอ่วสื่อวัฒนธรรมสัมพันธ์ ถ้ามีรายก๋านดีๆ อย่างอี้ก็จะมาหื้อท่านได้ชมกั๋นนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ จ้วยกั๋นกดไลก์กดแชร์กั๋นนักๆ หน่อย แต่ว่าบ่ได้มาทำคลิปมาหลายอาทิตย์แล้วนะ แทบจะเป๋นเดือนแล้วนะ แต่สำหรับวันนี้ เทวาพระแอ่วสื่อวัฒนธรรมภาคเหนือก็คงจะยุติเพียงเท่านี้ก่อน มาปบมาปะกั๋นได้นะครับ ในวันต่อๆ ไปเราจะเป๋นตี้ไหน หรือว่าจะเป๋นตี้นี่ในปี๋หน้านะ ก็อาจจะได้มาแหมนะครับ ตานสลากภัตวัดหริภุญชัย สลากภัตย้อมใหญ่ตี้สุดในโลกนะครับ วันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
จ๋ำง่ายดีเนาะ โอ้
กระทรวงเกษตรครับ
อ่านเทศน์
ก็เขาอ่านที่ไง กระทรวงเกษตร